รถเข้าใหม่ บี เอ็ม x สาม ดีเซล ปีหนึ่งศูนย์ เอส อี ท็อปสุด นะจ๊ะ สวยไหม รถเข้าใหม่ เพิ่งเข้ามาเลยเนี่ย เดิมๆพร้อมใช้ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ สี่ เก้าแปด นะครับ ดูกันได้มาดูกันได้ สวยนะ ดูข้างในหน่อย ไม่รีบไม่รีบ นะครับ ไม่รีบไม่รีบ ถ่ายชิวๆ YouTube ถ่ายชิวๆ ชั่วโมงหนึ่งได้ <laughs> นะ ส่วน TikTok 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 มันถ่ายนาทีหนึ่ง YouTube Short อะไรเนี่ย นาทีหนึ่ง ส่วน YouTube ธรรมดาเรา ชั่วโมงหนึ่ง ดูกัน ชิวๆ Sylphy เข้าใหม่ หนึ่งจุดหก ออโต้ เบนซินตัว เอส วี ตัวท็อป นะจ๊ะ หนึ่งสี่ ออโต้ ตัวท็อปสุดนะครับ เบาะหนัง นะ มาครบแม็กเมิกสเกิร์ต เห็นไหมสเกิร์ตมาเห็นไหม เบาะหนังด้วย นะครับ มาอุ่นๆเลยเนี่ย เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะ clean up มันก็ clean มาแล้วรอบนึงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะ clean อีกรอบนึง ให้มันแบบ clean clean ฆ่าเชื้อโรคตากแดดหน่อยนึง นะครับ พร้อมใช้จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม นะครับ ปีหนึ่งสี่ สองเก้าแปด นะครับ มาดูกันได้ มาดูกันได้ รถเดิมๆ มาร์ท ปี หนึ่งศูนย์ เฮ้ย หนึ่งสองดิ มาร์ท หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท แต่ไฟแนนซ์ได้เต็มนะ เกียร์ออโต้นะ เกียร์ออโต้ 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 นะจ๊ะ Vios ปีศูนย์เก้า หนึ่งจุดห้า จี นะจ๊ะ ออโต้เหมือนกัน ออโต้เหมือนกัน หนึ่งห้าเก้าเหมือนกัน หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท แต่ไฟแนนซ์ได้เต็มนะ ขายถูก ขายถูก มาดูกันได้ มาดูกันได้ ขายถูก อันนี้หนึ่งแปด หนึ่งแสนแปดแสนแปด เฟียต้าเอสห้าประตูสีแดง แสนแปด แถม ซี อาร์ วี อีกหนึ่งคัน สองแสน หกหมื่นบาท ปีศูนย์เจ็ด สีดำ เครื่อง สองจุดศูนย์ อี นะครับ สวยไหม มาดูกันได้ เบาะหนังนะ